อ่ะ โอเคครับผมก็สวัสดีชาวว่าวทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมทอน Arter นะครับ วันนี้เนี่ยจะพามารีวิวนะครับ งานว่าวควายนะครับ อันนี้เนี่ย133 เซนนะ ไซส์กลางๆนะไม่ได้ใหญ่นะครับ ไปดูนะครับ สัดส่วนนะครับ มีตาด้วยนะ มีเขามีตาด้วยนะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นว่าวควายตัวที่3นะครับ ที่ทำนะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่เซียนว่าวควายเลยนะครับ แล้วก็สัดส่วนไม่รู้เลยนะครับ ไม่รู้เลย แล้วก็ ทำมาด้วยความที่เราแบบมองภาพนะครับ แล้วเราก็แกะนะครับ สัดส่วนออกมานะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าสัดส่วนจริง ๆ แล้วมันอะไรยังไงนะครับ ก็คือ มั่วมาเลยนะครับ มั่วมาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำหนักก่อนนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาหน่อยนะเบาหัวนะครับ เพราะว่า ช่วงล่างเนี่ยเขาค่อนข้างหนักนะ ชิ้นส่วนเยอะนะครับ นี่ ให้ดูนะ เห็นไหม อันนี้ขนาดแบกธนูแล้วนะ ว่าว133ธนู139นะ เกือบ140อ่ะ เนี่ย น้ำหนักค่อนข้างจะเชิดมากนะครับ จริงๆแล้วสักประมาณนี้น่าจะดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปลองอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันขาดเหลืออะไร นะครับ ปีกก็ กลางๆนะ ไม่ได้อ่อนเกินแล้วก็ไม่แข็งเกินนะ ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะแต่งยากเหมือนตัวที่2หรือเปล่านะ แต่ตัวแรกที่ทำอ่ะขึ้นดีนะครับ ตัวแดงขึ้นดี แต่ตัวที่2นี่คือแต่งเหมือนกันนะ แต่งยากอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้ประมาณนี้นะครับ ธนูเนี่ยตีไปเลย140 เซนนะ ถือว่าคันใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นขนาดที่ผมค่อนข้างชอบนะ ธนูประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สัดส่วนอันนี้เนี่ยก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าถูกต้องเป๊ะหรือเปล่า แต่ว่า ผมจะอธิบายเป็นบางอย่างไปนะครับ ผมจะไม่ได้วัดให้ดูนะว่ามันกี่เซนกี่เซน เพราะว่า มันไม่ใช่สัดส่วนที่มันเป๊ะอ่ะ คือผมกะเอานะครับ ทุกอย่างผมกะเอาหมดเลยนะครับ ก็คือเวลาผมทำนะครับ ดูนะ ผมแบ่งอย่างนี้นะครับ เบ้าควายนะครับ ตัวใช่ไหมตัวปีกแล้วก็เขา อันเนี้ยความยาวเท่ากันนะครับ อันเนี้ย133ก็คือ133หมดนะครับ เขาก็133ตัว133ปีก133นะครับ เสร็จแล้วแบ่งสัดส่วนยังไงนะครับ เราแบ่งว่าวเนี่ยเป็นออก2ส่วนนะครับ จุฬาจะแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหม ว่าวควายแบ่ง2นะครับ แบ่งแค่ช่วงบนกับช่วงล่าง ช่วงบนกับช่วงล่างนะครับ ก็คือ ปีกล่างเนี่ยเอาไว้ตรงกลางเลย ปีกล่างเรา mark ไว้ตรงกลางเลยปุ๊บ เสร็จแล้วเอาแล้วความกว้างของปีกเราจะเอามาจากไหน เราก็คิดจาก ความกว้างของจุฬา ก็เราเอามาหาร3นะเอา133หาร3มันก็จะได้ความกว้างปีกนะแค่นั้นมันก็จะได้ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ได้แล้วความกว้างของปีก นี่คือความกว้างปีกช่วงบนผ่านไปนะครับ จบ มาถึงช่วงล่างนะครับ เราจะแบ่งจะวางจุด mark อะไรยังไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอมาถึงช่วงล่างใช่ไหม ช่วงบนเราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะมาถึงช่วงล่างปั๊บปุ๊บ มาถึงจุดตรง เขาบน อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมแบ่งครึ่งหรือเปล่านะแต่เหมือนจะขยับลงมานิดนึง ใช่จริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งไปอยู่ประมาณนี้ นี่แล้วก็ผมก็ขยับลงมานิดนึง แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยผมแบ่งเป็น3ช่อง 1 2 3แล้วก็1 2 3งงไหม ก็คือเราเข่าเนี่ยไว้ตรงกลาง เข่าบนเนี่ยคือไว้ตรงกลางเลยนะแต่ของผมเนี่ยตรงกลางมันจะอยู่ประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้ผมขยับลงมานิดนึงนะครับขยับลงมานิดนึง ตรงกลางมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นี่ประมาณตรงนี้นะครับนี่แถวนี้แล้วผมขยับลงมานิดนึง แล้วก็แบ่ง ส่วนที่เหลือให้เป็น3ส่วนนะครับก็จะเป็นเขาใช่ไหมเขาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหน้าส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นจมูกส่วนหนึ่ง แล้วก็แบ่งช่วงบนเนี่ยก็เป็น3ส่วนเท่ากับเขานะก็เอาเขาขยับลงมาเนี่ยเห็นนะ มันจะ3ส่วนพอดี นะตามส่วนพอดี หรือใครงงนะก็คือส่วนล่างเนี่ยคุณแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกันจบเลย งงไหม แต่ของผมเนี่ยขยับเขาตรงเนี้ย ลงมานิดนึง ให้มันสวย แล้วก็ส่วนหู เนี่ยจะทำแบบไหนก็ได้นะหูนี่มีแบบหลากหลายมากนะของผมเนี่ย ผมทำโค้งนะแต่ว่า <laughs> ผมติดตรงนี้ไปด้วยนะ บางคนก็ทำหูปั๊บแล้วก็เอาเชือกขึงมาเลยนะก็ได้นะครับหูนี่มีหลายแบบมากลองไปหาดูนะครับแล้วก็ด้านข้างนี้ก็ทำหลายแบบนะ ด้านข้างนี้ของผมเนี่ยเป็นไม้ 2ท่อนนะก็คือเนี่ย ซ้ายกับขวาซ้ายกับขวานี่คนละท่อนเลยนะครับก็คือ ไม้ส่วนเนี้ย ผมจะให้มันชี้ยาวมาประมาณนี้ เพราะว่าเราจะวัดจากความโค้งตรงนี้นะ ก็คือให้มันหันขึ้นไปเนี่ยมันจะเกินมาประมาณเนี้ยเสร็จแล้วเราก็ดัดเข้าขอบด้านนี้นะครับ มาถึงนี่ นี่ มาถึงก็ตรงห่วงนี้ตรงห่วงนี้ผมก็ทำห่วงต่างหากนะครับแล้วก็ เอาตรงนี้นะครับมาต่อ นะครับ ก็คือ2ไม้เนี่ยก็คือคนละท่อนกันนะครับ แล้วก็จมูก ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เชือกบีบเอานะครับบีบให้มันเท่ากันให้มันสวยนะครับ แค่นี้เลยนะครับจริงนะครับส่วนความกว้างเขาล่าง ก็คือเขาบนเนี่ยเรามัด ไอ้ตรงที่มัดตรงเนี้ยก็คือส่วนของเขาบนนะครับ มันคือส่วนของเขาบนนี่ มันคือส่วนนี้ เรามามัดไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตรงไหน ตรงนี้คือตรงกลางของปีกนะ ก็คือ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยเท่ากันนะ แล้วก็แบ่งครึ่งตรงกลางแล้วก็ mark เพื่อเอาเขามาวัดมามัดไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ เขาบนมัดไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเขาล่างนะ เขาล่างเราก็มัดประมาณตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราดูความกว้างของปีก ความกว้างของเขา เพราะว่าเขาตรงไหนประมาณไหนมันสวยเราก็ มัดไว้ตรงแถวนี้แหละครับ เอาตามความสวยของตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ งงไหม ไม่น่างงนะ ผมว่าก็ไม่งงเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ คือไม่ค่อยงงนะ คือถ้างงอ่ะ คุณลองไปหาดูรูปนะ ดูรูปที่เขาทำว่าวควายสวยๆนะครับ แล้วก็ลองมา แกะดูนะ จริงๆมันไม่ยากนะครับ แค่เรามองดูเราก็รู้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะ อันนี้ก็คือสูตรที่ผมทำนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับว่าวควาย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะนานนะครับ ก็ธนู นะครับ สัดส่วนผมเนี่ยอย่างนี้เลยนะ ผมนั่งแกะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ธนูนะครับ ธนูเนี่ยเป็น คัน139นะครับ เขานี่ยาวข้างละ ผม mark ไว้30นะครับ แต่มันใบมันเกินขึ้นมานะครับ ก็ประมาณ28น่าจะ28นะครับ ประมาณ28ไหมใช้เป็นเบอร์9นะ3เส้นนะครับ3/6นะครับ คันจะแข็งหน่อยนะ อันนี้ขนาดคันแข็งช่วยน้ำหนักอีกนะ คือยังเบาหัวนะเนี่ย ก็โก่งประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคัน ใบใสนะครับ แข็งใสนะครับ แล้วก็เป็นหัวขี้ผึ้งอย่างดี ผึ้งแท้นะครับ แล้วก็ รูปเทียนแต่งเสียงเล็กน้อยแล้วนะครับ ถือว่าแจ๋วนะครับ ส่วนใบเนี่ย ใบนี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับ ประมาณ9มิลนะครับ ใบประมาณ9มิล ฝั่งเนี้ยเหมือนใหญ่ ฝั่งเนี้ยเหมือนประมาณ10มิลนะ มันไล่มาเนี่ย เห็นนะ ฝั่งนี้จะเล็กเห็นนะ ฝั่งนี้ใหญ่หน่อย ก็คือผมฉีกไง ผมฉีกแล้วมันก็รูดมาปื๊ดมาเลยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถือว่าเสียงใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็คลิปจะยาวนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ